สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับครับพี่ตงจะเป็นเทนเนอร์ให้เบสอันนี้เป็นเทนเนอร์ให้หนูไหวไหมนีคนบอกว่าเบสอ้วนขึ้นเบสอ้วนขึ้นหรอเนี่ยค่ะเทนเนอร์เขาแต่งหน้ามาค่ะ <c oughs> ทุกคนครับผมไม่ได้แต่งหน้ามาผมมาจากที่ทํางานครับ <c oughs> แล้วผมก็เลยต้องมาเป็นเทนเนอร์ต่อเพราะฉะนั้น <c oughs> ผมไม่ได้แต่งหน้าเกมาออกกลกังการในทุกคน เราดูหน้าเราดูเบสดิถ้าตัดออกนะที่ไม่ทำงานมาแล้วดูเบสดิไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยอ่ะแล้วดูเทรนเนอร์ดิหน้าเต็มมากอ่ะเริ่มจากวิ่งช้าก่อนเยอะๆจริงจริงจริงด็ไปเด็กไปช้าก่อนตรงนั้นหนูอ้วนป่ะตนั้นหนูไม่ได้อ้วนไม่อ้วนไปครับึบไ้ชานี่คือวิ่งอะไรก่อนไปนะไปไป

ขอจริงขอบคุณค่ะห้าร้เป็เป็นทองตลอดเพราะคนเนยว่ายว่ายก็ว่ายคนเดียวไปเลยเหอแม่ว่ายกแบบชอบถอดเสื้อไงก็เหมือนชอบถอดเสื้อไงอไเออมาให้หนูถอดแล้วเราลงมนน 哎呦！我在路上甩出那水，忘提提，考试了衣服了。好滴，好、哎、滴，我脱了。好、哎、滴，好滴。哦。跳！跳！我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 跳！ เดินอครมเก่งนักเก่งนักเก่งนัก ต้อง 1, ต้ออ่านเไปห 13, 13, 15, 15, 15, 15, 15, นึงน่งสองสาสี่หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบหาสิบสองสิบสสส่สิบห้าอ่าสนบห้าวิเอก่งทองรู้ทองวะหลงดีเย ไปวิ่งดีกว่าแกอ๋ยดูเดี๋ยวทุกคนเล่นอยู่ท,ท,ท่าอยู่ท่าละเซตท่าละเซตเปยวิ่งแบบหนูเร็วโอเคชินปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะมาออกอีกไหมอะไรนะมาออกอีกหรือเปล่าพี่อยากจะเราออกให้หนูอีกเปล่าไปแล้วเนี่ย 吧。Ah.